หากจะกล่าวถึงราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็คงจะทราบว่าเป็นราชวงศ์ชิงเนี่ยนะครับซึ่งการสถาปนาราชวงศ์ชิงเนี่ยนะครับถือได้ว่าเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองการบริหารของคนนอกประเทศจีนในสมัยก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับราชวงศ์จีนที่ปกครองประเทศจีนอยู่ก็คือราชวงศ์หมิงครับซึ่งในส่วนของชายแดนเนี่ยนะครับแหมเกิดการขัดขืนของประชาชน เกิดการต่อต้านนะครับของประชาชนจนเกิดเป็นการกบฏเนี่ยนะครับอยู่เนืองๆเนื่องจากระบบการปกครองและการบริหารในขณะนั้นไร้ประสิทธิภาพอย่างมากเลยทีเดียวละครับทหารที่ชายแดนนั้นขาดผู้นำที่มีภาวะผู้นำและขาดแคลนเสบียงที่จัดเตรียมเอาไว้อย่างเพียงพอทำให้คนที่ทำงานหนักบริเวณแนวชายแดนแล้วก็พื้นที่ห่างไกลจากเมืองหลวงของประเทศจีนในขณะนั้นลำบากมากทีเดียวละครับคุณผู้ชมนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านนะครับก็เริ่มที่จะไม่สนใจนะครับกติกาบ้านเมืองแล้วชาวแมนจูนั้นเป็นชาวต่างชาตินะครับที่อยู่นอกกำแพงเมืองจีนในขณะนั้นได้เฝ้าสังเกตนะครับได้เห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างเนืองๆตามลำดับเลยทีเดียวละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับพวกแมนจูเนี่ยโอ้โหรบเก่งมากเลยละครับแล้วก็สามารถที่จะยึดดินแดนบางส่วนนะครับจากเมืองจีนแล้วก็ดินแดนอีกหลายๆส่วนนะครับจากชนเผ่านะครับที่อยู่โดยรอบเนี่ยนะครับจนกระทั่งครับชาวแมนจูนั้นสามารถที่จะสถาปนาดินแดนแมนจูเรียได้กว้างขวางยิ่งขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำแมนจูที่ชื่อว่านูระฮาจีถือได้ว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของชาวแมนจูครับเขามีความกล้าหาญมีไหวพริบปฏิภาณปราดเปรื่องจนกระทั่งสามารถที่จะรวบรวมแผ่นดินแมนจูเรียให้เพิ่มขยายใหญ่ได้อย่างมากมายอย่างยิ่งเลยทีเดียวละครับและต่อมาครับเขาได้ทำการสถาปนาตนเองนะครับขึ้นเป็นข่านนะครับในปีพุทธศักราช 2159 ครับต่อมาครับนูระฮาจีได้จัดตั้งกองทหารโดยแบ่งการบังคับบัญชาออกเป็น4เหล่าทัพตามทหารต่างชาติที่สามารถยึดครองมาได้เนี่ยนะฮะนั่นก็คือทหารแมนจูทหารเกาหลีทหารมองโกแล้วก็ทหารจีนครับโดยให้ขุนนางแมนจูนะครับเป็นผู้นำแต่ละเหล่าทัพซึ่งต่อมานะครับกองทัพทั้ง4ได้ขยายออกมาเป็น8กองทัพเรียกกันว่ากองทัพ8ธงโดยทั้งหมดนั้นจะต้องขึ้นตรงกับรัฐบาลแมนจูเรียครับและต่อมานะครับในพุทธศักราช 2172 กองทัพใหญ่ของพวกแมนจูก็ยกลงมาจากทางตอนเหนือสามารถที่จะพังทลายกำแพงเมืองจีนบางส่วนได้แล้วก็บุกเข้ามานะครับจนกระทั่งสามารถบุกมาถึงกรุงปักกิ่งได้เลยทีเดียวละครับต่อมาครับพวกแมนจูก็สามารถยึดเมืองสำคัญนะครับของพวกมองโกและต่อมาเกาหลีเองก็ยอมเป็นเมืองขึ้นของพวกแมนจูอีกด้วยละครับราชวงศ์หมิงของประเทศจีนในขณะนั้นพยายามอย่างยิ่งละครับที่จะรอมชอมแล้วก็เจรจาหาทางสงบศึกกับกองทัพแมนจูที่เกรียงไกรอย่างไรก็ตามละครับการเมืองภายในของจีนในสมัยราชวงศ์หมิงเองก็รุนแรงอย่างมากนะครับในเวลาเดียวกันเลยทีเดียวละครับซึ่งนั่นทำให้นะครับมีผู้นำทางการทหารบางกลุ่มนะครับแอบเปิดทางให้พวกแมนจูนั้นสามารถบุกเข้ามาได้แล้วก็ทำการสนธิกำลังกับพวกชาวจีนที่ไม่เห็นด้วยกับอำนาจกลางของจีนในขณะนั้นล่ะครับโดยพวกจีนบางส่วนนะครับได้นำกองทัพมาร่วมด้วยกับพวกแมนจู จนพวกแมนจูนั้นสามารถที่ทำการบุกยึดกรุงปักกิ่งไว้ได้อย่างสำเร็จเลยล่ะครับและเมื่อกองทัพแมนจูสามารถบุกเข้ากรุงปักกิ่งได้ก็ไม่ยอมยกทัพกลับแล้วครับแต่กลับสถาปนากรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวงแห่งที่2ของจักรวรรดิแมนจูชาวจีนในขณะนั้นครับไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับต่อการยึดครองกรุงปักกิ่งเป็นศูนย์บัญชาการของจักรวรรดิแมนจูจึงมีการต่อต้านต่อสู้กันแทบจะตลอดเวลาเลยล่ะครับและแม้ว่าพวกแมนจูนั้นจะยังไม่เพลี่ยงพล้ำแต่ก็มีหลายต่อหลายครั้งแล้วครับที่เกือบจะต้องพ่ายแพ้ต่อชาวจีนที่ต่อต้านชาวแมนจูล่ะครับจนกระทั่งครับความชัดเจนของการปกครองของชาวแมนจูที่มีต่อชาวจีนนั้นก็เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเจ้าแห่งราชวงศ์หมิงพระองค์สุดท้ายนั้นได้ทำการหนีออกจากประเทศจีนไปครับแต่คุณผู้ชมครับนั่นยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับของการปกครองอย่างชัดเจนของประเทศจีนในขณะนั้นโดยชาวแมนจูครับนั่นก็เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆยังมีการต่อสู้ยังมีการขัดขืนชาวแมนจูโดยชาวจีนอีกหลายต่อหลายครั้งนั่นเองครับเรื่องราวการปกครองของราชวงศ์ชิงยังคงมีรายละเอียดอีกมากมายหากเรามีโอกาสนะครับเราจะนำเรื่องเล่าแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้มาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมล่ะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมกันมาอยู่เป็นเพื่อนกันมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมที่จะกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเนี่ยนะครับจะดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวละครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ